สวัสดีครับสองเฒ่าไกลบ้านครับ วันนี้ผมก็จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆ ไปทำบุญด้วยกันที่วัดป่าภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับ ผมก็จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชมบรรยากาศแล้วก็ชมนักท่องเที่ยว แล้วก็ดูของฝากของที่ระลึกก่อนเดินทางไปที่วัดกันครับ แต่ชมไปด้วยกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงวัดป่าภูทับเบิกนะครับ ข้างทางก็จะมีสวนดอกไม้สวยๆให้เราแวะชมแวะถ่ายรูปนะครับ ผมจะขออนุญาตแวะ ข้างทางไปเรื่อยๆแล้วก็ชมสวนดอกไม้ด้วยกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงวัดป่าภูทับเบิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ซื้อดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็เราจะเดินขึ้นเขาไปอีกประมาณ 150 เมตรนะครับ เพื่อไปกราบสักการะบูชาองค์หลวงพ่อ แล้วก็รอยพระพุทธบาทนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ เหมาะที่เราจะขึ้นมาสักการะสักครั้งหนึ่งนะครับผมสักการะ รอยพระพุทธบาทนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ หลังจากที่เราสักการะ รอยพระพุทธบาทเสร็จแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะให้เรามาไหว้ที่ทางเข้าไปที่พระอุโบสถนะครับ จุดธูปจุดเทียนด้านนอกนะครับ แล้วก็เข้าไปไหว้ข้างในไหว้องค์หลวงพ่อข้างในนะครับ ผม ก็จะมี ดอกไม้ดอกดาวเรืองแล้วก็ธูปนะครับ ที่ใช้ในการไหว้ในครั้งนี้นะครับ หลังจากที่เราจุดธูปจุดเทียนเสร็จแล้วนะครับ ทางวัดก็จะให้เรานำพวงมาลัยนะฮะมารวมกันไว้ที่ทางขึ้นพระอุโบสถนะครับผมนี่ครับ ยาวมากๆแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ สะอาดสะอ้านมากๆนะครับ ในการจัดวางของพวงมาลัยครับ หลังจากที่เรา ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาต่อที่พระมหาเจดีย์กันเลยนะครับผม ภายในพระมหาเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมแล้วก็ขึ้นไปสักการะด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาภายในพระมหาเจดีย์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ มาชมพระพุทธรูปแล้วก็มาสักการะพระพุทธรูปไปด้วยกันเลยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ
ผลไม้มาจากไหน
หลังจากที่เราทำบุญไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมของฝากนะครับผม
ครับครับครับ
ว่าบนภูทับเบิกมีของฝากอะไรบ้างครับผม
ม้ากับ
เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ฟักทอง แล้วก็ไอ้มะระหวานนี่ปลูกเอง ชิมดูแอปเปิลนิวซีแลนด์
ด้านในคือไวน์เหรอครับ
ครับไว
อ๋อครับ
มาชิมดู
โอ้ใจดีจัง <laughs> ขอบคุณครับ
เอาชิมดู
ครับขอบคุณมาก
เผื่อถูกใจจะได้อุดหนุน
<laughs> ใจดีมากครับ
อันนี้ก็เพิ่งจะมาลงใหม่ดูพุทรา ครับ จะเรียน ชิมได้นะไวน์ ขวด300
ไวน์รับมาจากไหนครับ
ไวน์มาจาก อะไรนะ จังหวัดอะไรลพบุรี
อ๋อครับผมครับผม
แต่นี่ไปเอาที่ตลาดไทยเพชรโลกมัน
ครับผม
อันนู้นมาของมันมีเยอะ
อืม
ซา
แล้วที่ปลูกเองมีอะไรบ้าง
บัวหิมะฟักทอง
อ๋อ
แล้วก็ไอ้มะระหวานธรรมดามีกระหล่ำนี่ยังไม่ได้ไปตัดสวนอยู่ข้างล่างเนี่ย
กระหล่ำอยู่ตรงไหนข้างล่างเหรอ
นี่ไงสวนอยู่นี่ไม่ได้เอามา
อ๋อครับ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  อ๋อกระหล่ำ
ตัดไปหมดแล้วว่าจะไปเอาไม่มีเวลาไปเอาเลย
กระหล่ำ กิโลเท่าไหร่ครับ
กิโล20
อ๋อ
มันอยู่บางช่วงก็20 25 ลงมา10กว่าบาทนี่ก็มีแล้วแต่ราคา
ครับ ล่ะ 10 กว่าบาทก็มีเหรอ แล้วใครมาซื้อ
เราก็ตัดขายนี่ถ้าว่าเยอะเกินเราก็ส่งตลาดหล่มสัก
อ๋อครับผมครับผม
ตลาดใหญ่มันอยู่ข้างล่างนี้เอง
ครับครับครับ
แต่ถ้าว่าออกนิดหน่อยแล้วก็ตัดมาขายหน้าร้านนี้ ตัดมาขายหน้าร้านไม่หมดแล้วก็ส่งตลาด
ครับผม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สำหรับคลิปทำบุญวัดป่าภูทับเบิกวันนี้นะครับ ผมก็จะขอลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สองเฒ่าไกลบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับผม